บันทึกเลือดใต้เสาหลักฟ้า หลี่หมิงชายหนุ่มผู้มีเชื้อสายขุนนางเก่าแก่ แต่ผันตัวมาเป็นนักเดินทางพเนจร เขาได้รับรู้ถึงคำทำนายอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับเสาหลักฟ้าที่กำลังจะล่มสลาย คำทำนายกล่าวว่าหากไม่มีการสังเวยด้วยเลือดของผู้บริสุทธิ์แผ่นดินจะถึงกาลวิบัติ หลี่หมิงจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นความจริงเบื้องหลังคำทำนายนี้ และหาทางยับยั้งภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นระหว่างทาง เขาได้พบกับจ้าวหลง นักดาบผู้มีฝีมือเก่งกาจแต่มีอดีตที่มืดมน จ้าวหลงปลงใจร่วมเดินทางกับหลี่หมิงด้วยเหตุผลส่วนตัวที่ซับซ้อน ทั้งสองออกเดินทางจากเมืองหลวงที่กำลังระส่ำระสาย มุ่งหน้าสู่ดินแดนทางใต้ที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลึกลับ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับขุนศึกที่โหดเหี้ยมนักเวทมนต์ที่ชั่วร้าย และสัตว์ร้ายในตำนาน การเดินทางของหลี่หมิงและจ้าวหลงนำพาพวกเขาไปสู่หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่นั่นพวกเขาได้พบกับหญิงชราผู้มีญาณวิเศษ นางเล่าถึงตำนานโบราณเกี่ยวกับเสาหลักฟ้าและการสังเวย นางเตือนพวกเขาถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า และแนะนำให้พวกเขาตามหาศิลาแห่งปัญญา ซึ่งซ่อนอยู่ในวัดร้างบนยอดเขาที่สูงชัน ศิลาแห่งปัญญาจะช่วยให้พวกเขาสามารถไขปริศนาของเสาหลักฟ้าได้ หลี่หมิงและจ้าวหลงตัดสินใจเดินทางไปยังวัดร้างตามคำแนะนำของหญิงชรา แม้จะรู้ว่าเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคและศัตรูที่คอยขัดขวาง พวกเขาต้องปีนป่ายข้ามหุบเหวลึกต่อสู้กับสัตว์ร้ายและหลบหลีกการลาดตระเวนของทหาร เมื่อหลี่หมิงและจ้าวหลงเดินทางมาถึงวัดร้างบนยอดเขา พวกเขาพบว่าวัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายศตวรรษ ภายในวัดเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและร่องรอยของการต่อสู้ พวกเขาสำรวจไปตามห้องต่างๆ จนกระทั่งพบกับห้องลับที่ซ่อนอยู่ใต้แท่นบูชาในห้องลับนั้น พวกเขาพบกับศิลาแห่งปัญญา ซึ่งเป็นผลึกแก้วขนาดใหญ่ที่ส่องแสงเรืองรอง เมื่อหลี่หมิงสัมผัสศิลาแห่งปัญญาภาพนิมิตต่างๆ ก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเขา เขาได้เห็นอดีตปัจจุบัน และอนาคตของเสาหลักฟ้า เขาได้เรียนรู้ถึงความจริงเบื้องหลังคำทำนาย และวิธีที่จะช่วยกอบกู้แผ่นดิน ภาพนิมิตจากศิลาแห่งปัญญาเผยให้เห็นว่า เสาหลักฟ้าไม่ได้ต้องการเลือดของผู้บริสุทธิ์ แต่ต้องการความสามัคคีและความเสียสละของประชาชน ความเสื่อมถอยของราชวงศ์และการแย่งชิงอำนาจของเหล่าขุนศึกต่างหากที่เป็นสาเหตุให้เสาหลักฟ้าสั่นคลอน หลี่หมิงและจ้าวหลงตระหนักว่าพวกเขาต้องรวบรวมผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว และนำพาพวกไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พวกเขาตัดสินใจเดินทางกลับเมืองหลวง เพื่อเปิดเผยความจริงให้ประชาชนได้รับรู้ และปลุกระดมให้พวกเขาต่อสู้เพื่ออนาคตของตนเองระหว่างทางกลับ พวกเขาได้พบกับกลุ่มกบฏที่กำลังต่อต้านการปกครองของขุนศึกที่กดขี่ พวกเขาเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏและช่วยพวกเขาปลดปล่อยเมืองต่างๆ เมื่อหลี่หมิงและจ้าวหลงเดินทางกลับมาถึงเมืองหลวง พวกเขาพบว่าเมืองแห่งนี้ตกอยู่ในความโกลาหลขุนศึกต่างๆ ต่างแย่งชิงอำนาจกันอย่างดุเดือดประชาชนถูกกดขี่ข่มเหง หลี่หมิงและจ้าวหลงตัดสินใจเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเสาหลักฟ้าให้ประชาชนได้รับรู้ พวกเขาขึ้นไปบนเวทีกลางเมือง และกล่าวสุนทรพจน์ที่ปลุกใจให้ผู้คนลุกขึ้นต่อสู้ คำพูดของหลี่หมิงและจ้าวหลงสร้างความฮึกเหิมให้กับประชาชน พวกเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นกองทัพ และต่อต้านการปกครองของขุนศึก การต่อสู้ระหว่างกองทัพประชาชนและกองทัพขุนศึกเป็นไปอย่างดุเดือด เลือดเนื้อของผู้คนไหลนองท้องถนน แต่ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละ กองทัพประชาชนก็สามารถเอาชนะกองทัพขุนศึกได้ในที่สุดขุนศึกต่างๆ ถูกจับกุมและนำตัวไปลงโทษ หลี่หมิงและจ้าวหลงได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาติ พวกเขาได้รับการเสนอให้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ แต่ทั้งสองปฏิเสธ พวกเขาต้องการให้ประชาชนเป็นผู้ปกครองตนเอง หลังจากที่ขุนศึกถูกกำจัดออกไปประชาชนก็เริ่มสร้างชาติบ้านเมืองใหม่ พวกเขาเลือกผู้นำจากหมู่ประชาชน และร่วมกันปกครองประเทศด้วยความยุติธรรมและความเสมอภาค เสาหลักฟ้ากลับมาตั้งแต่งานดังเดิม แผ่นดินจีนกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง หลี่หมิงและจ้าวหลงตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง พวกเขาต้องการเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ยังเดือดร้อน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดี ระหว่างการเดินทางหลี่หมิงและจ้าวหลงได้พบกับหญิงสาวนามว่าเสี่ยวหลิง เธอเป็นนักดนตรีพเนนผู้มีเสียงเพลงที่ไพเราะจับใจเสี่ยวหลิงเล่าว่า เธอสูญเสียครอบครัวไปในการแย่งชิงอำนาจของขุนศึก เธอจึงเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อบรรเลงเพลงแห่งความหวังให้กับผู้คนที่สิ้นหวัง หลี่หมิงและจ้าวหลงประทับใจในความสามารถและความเมตตาของเสี่ยวหลิง พวกเขาจึงชักชวนให้เธอร่วมเดินทางไปด้วยกัน เสี่ยวหลิงเข้าร่วมเดินทางกับหลี่หมิงและจ้าวหลง พวกเขาทั้งสามกลายเป็นสหายร่วมทางที่สนิทสนม พวกเขาเดินทางไปทั่วประเทศช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดี เรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าขานกันไปทั่วทุกหนแห่ง ผู้คนต่างยกย่องพวกเขาให้เป็นวีรบุรุษแห่งชาติ วันหนึ่งหลี่หมิงจ้าวหลงและเสี่ยวหลิง เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่กำลังถูกคุกคามโดยปีศาจร้าย ปีศาจตนนี้มีนามว่าหลงหวังมันสามารถควบคุมลมฟ้าอากาศได้ มันสร้างพายุและน้ำท่วมทำให้หมู่บ้านเสียหายอย่างหนักหลี่หมิง จ้าวหลงและเสี่ยวหลิงตัดสินใจช่วยเหลือชาวบ้าน พวกเขาเดินทางไปยังถ้ำของหลงหวังและเผชิญหน้ากับมัน การต่อสู้ระหว่างหลี่หมิงจ้าวหลงและเสี่ยวหลิง กับหลงหวังเป็นไปอย่างดุเดือด หลงหวังใช้พลังลมฟ้าอากาศโจมตีพวกเขาอย่างหนัก แต่หลี่หมิงจ้าวหลง และเสี่ยวหลิงก็สามารถหลบหลีกการโจมตีของหลงหวังได้ พวกเขาใช้ความสามารถของตนเองตอบโต้หวังอย่างหนักหน่วง จ้าวหลงใช้ดาบฟาดฟันหลงหวัง เสี่ยวหลิงใช้เสียงเพลงขับไล่พลังปีศาจของหลงหวัง หลี่หมิงใช้สติปัญญาและความกล้าหาญวางแผนการต่อสู้ ในที่สุดหลี่หมิงจ้าวหลง และเสี่ยวหลิงก็สามารถเอาชนะหลงหวังได้ พวกเขาผนึกปีศาจร้ายไว้ในถ้ำและช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากอันตราย ชาวบ้านต่างซาบซึ้งในความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขา พวกเขาจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้กับหลี่หมิงจ้าวหลงและเสี่ยวหลิง หลังจากที่ช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากอันตรายหลี่หมิงจ้าวหลง และเสี่ยวหลิงก็ออกเดินทางต่อไป พวกเขาเดินทางไปทั่วประเทศ ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดี เรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าขานกันไปทั่วทุกหนแห่ง ผู้คนต่างยกย่องพวกเขาให้เป็นวีรบุรุษแห่งชาติ เรื่องราวของหลี่หมิง จ้าวหลงและเสี่ยวหลิง กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้